เนียบมากเนียนมากเลยช่าง
ครับ ตามตามดูผลงานครับนี่เพิ่ง
ช่างน้องบำรุงนะคะนี
เพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อกี้ครับล้างเครื่องตัวนี้
่ มีบ้านไหนที่มีก็ติดต่อได้นะคะล้างเครื่อง
ล้างเครื่องนะครับตัวนี้ล้างเครื่องจากไม่ได้ใช้มาประมาณเกือบสิบปีได้มั้ง
ได้ค่ะ
มีแมงมีมดมีขี้ดินอยู่ข้างในครับหมุนไม่ไปเลยตอนนี้ล้างเครื่องถอดเพลาออกมาล้างเรียบร้อย
โอ เคแล้วค่ะ
นิ่มเสียงนิ่มเลยนี่
มือเดียวนะคะ
โอเค โอ้โหเย็บมือเดียวได้ด้วย ข้อสำคัญคือตั้งศูนย์ใหม่ให้นะครับเย็บผ้ายืดได้ด้วยตัวนี้ผ้ายืดนะครับเย็บยาก แต่ตอนนี้เย็บโอเคสุดยอดจะได้ไหมพี่
ใช่ ใช่ได้ค่ะ
อ่า
โอเคมากค่ะ เย็บมือเดียวก็ได้นะคะ
อ่า มาเล่ด้
หมอเละค่ะ
มาเล่มาเล่มาเล่
เบาเบา
เย็บมือเดียวนะคะเย็บมือเดียวนะคะมือเดียวค่ะนิ่มมาก
อ่าเย็บมือเดียวได้นิ่มนิ่ม ดูนะครับ จากตัวนี้หลายปีนะครับเนี่ยอายุน่าจะกี่ปีได้นี่
โอ้ยหลายปีแล้วแหละ
ลูกสาวอะไร
สิบ เออไม่ใช่สิบแล้ว
สิบกว่าแล้วแหละ
ว่า
ห่มผ้าไว้ค่ะห่มผ้าไว้
อ๋อนั่นแหละแมงเข้าไปทำรังอยู่
ห่มผ้าไว้ค่ะ
เบอร์หมอหนึ่งกี่ปีแหละหมอยังเลยเราเรียนเนาะ
เออ
สิบปีอะใช่
ห่มผ้าไว้ค่ะ
อ่านู่นนู่นนู่น
เลยเราไม่ได้ผัวเนาะ
ลูกค้ามาแล้วเนาะลูกค้าเอาเสื้อมาเลยครับเอาเสื้อมาเย็บจากเสร็จแล้ว
ห่มผ้าไว้ค่ะ